สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันพุธนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านดวงความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพกันเนาะ เพราะว่าการงานการเงินลงไปแล้วนะ ใครยังไม่ได้ฟังไปฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วพี่หมอเริ่มจากคนโสดก่อนเหมือนเดิมนะ มาดูกันว่าวันพุธที่ยังโสด คนวันพุธที่ยังโสด ความรักนะคะเป็นยังไง สิบถ้วย เก้าเหรียญ หนึ่งไม้ ห้าถ้วย ห้าดาบ ควีนดาบ แปดไม้ The Death เด็กดาบ อืม น่าสนใจนะ คนวันพุธนี่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ The Lover อืม โอเค คนโสดนะคะ เดือนนี้ พี่หมอขอพูด part แบบโสดสนิทเลยนะ คืออันหนึ่ง อันนี้คือดวงรวมนะคะ อันหนึ่งซะด้วย คำศัพท์โบราณจัง อันนี้คือดวงรวมนะคะ แล้วก็ จะอ่านทุก part เหมือนเดิม ทุก part ที่เห็นขึ้นมาในไพ่ ตีความได้กี่แบบ ก็จะตีความทุกแบบนะคะ มันจะได้ครอบคลุมคนที่นั่งฟังอยู่เนาะ เอาประเด็นของคนโสดที่แบบโสดสนิท แล้วคิดว่าคนที่นั่งฟังอยู่แบบไม่มีเลยอ่ะ หนูเนี่ยนะ เป็นคนที่ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีใครมาจีบหนูเลย แล้วหนูก็ไม่ชอบใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เจอคนถูกใจเลยนะ ต้องบอกว่าในเดือนนี้อยากมีมาก อยากจะแบบมีแฟนกับเขาสักทีนะ คนวันพุธเนี่ย ไม่ได้ชอบการอยู่คนเดียวขนาดนั้นนะคะ คือมีความสุขดีแหละชีวิตโสดเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ถ้าเลือกได้ก็อยากมีคู่นะ เลือกได้ก็อยากมีคู่นะคะเพียงแต่ว่าในเดือนนี้ มันเป็นเดือนที่ จะบอกว่าไม่มีใครเลยก็เป็นไปไม่ได้ค่ะมันขึ้นไพ่หนึ่งไม้ขึ้นไพ่แปดไม้เพียงแต่ว่า เราเนี่ยด้วยความที่ เราอยากมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ ความสัมพันธ์ระยะยาวถ้าใครจะเข้ามาในเดือนนี้จะต้องเป็นคนที่ให้ความรู้สึกนั้นกับคนวันพุธได้นะคะแล้วบวกกับตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้รีบร้อนคืออยากมีเราต้องพูดกันทีละ step นะทุกคนอยากมีส่วนอยากมีแต่เป็นความอยากมีที่ไม่ได้รีบร้อนเราต้องการจะไปช้าๆเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงใจนะคะเราก็จะ ช่างเลือกอ่ะเราก็จะเลือกคนที่มันถูกใจเราที่สุดนั่นแหละถ้าตอบอ่าถ้าไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงใจเราก็จะไม่สนเลยนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คือมันมีเกณฑ์เข้ามาแต่พี่หมอมองว่าตัวเราเนี่ยมองว่าคนคนนี้ อืมยังไม่ยังไม่น่าสนใจมากพอนั่นเองนะคะแล้วก็จะเปิดโอกาสตัวเองให้กับคนอื่นนะก็จะเปิดโอกาสตัวเองให้กับคนอื่นนะคะแล้วก็ อีกหนึ่งเหตุผลเลยเนี่ยมองว่า ถ้าเลือกถ้าถ้าเราต้องเลือกเนาะระหว่าง ชีวิตโสดที่ happy ดีมีความสุขกับการไปมีคู่แล้วปวดหัวอย่างเงี้ยเราเลือกอันแรกแน่นอนอันนี้คือคนวันพุธนะคะ ส่วนอีก part นึงนะ part นี้ขึ้นมาจริงๆเป็นอะไรที่เด่นมากๆอยากอ่านเป็นอันดับแรกเลยอะแต่ก็พูดอันที่มันแบบ เขาเรียกว่าไงอะ หลายๆคนน่ะชอบพูดกับพี่หมอว่าหนูโสดแบบไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูด part นั้นไปก่อนเท่านั้นเองนะคะแต่ไอที่มันเด่นจริงๆเลยอ่ะพี่หมอมองว่าเดือนนี้คนวันพุธนะมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่น่าสนใจนะคะเข้ามาแต่จะเข้ามาจากทางที่ครอบครัวแนะนำนะแต่มันไม่ใช่เวอร์ชั่นของการถูกถูกอ่ะเดี๋ยวก่อนถูกคลุมถุงชนไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่ารู้จักผ่านครอบครัวเราเป็นเพื่อนของ เป็นลูกๆของเพื่อนคุณพ่อคุณแม่ก็ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆเราเองนั่นแหละแนะนำก็ได้คือรู้จักผ่านคนรอบตัวนะคะคนนี้จะเข้ามาในลักษณะนั้นหรือไม่ก็ถ้าเราไปเจอเองนะถ้าเราไปเจอคนนี้โดยที่ครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงของเราเนี่ยไม่ได้แนะนำเขาให้รู้จักก็หมายความว่าครอบครัวและเพื่อนฝูงของเราจะเชียร์คนคนนี้อ่ะเป็นกองเชียร์นะเป็นกองหนุน support บอกว่าเอ้ยคนนี้ดีจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ประเด็นมันเป็นแบบนี้คือพี่หมอมองว่าคนวันพุธนะนะ ถามว่าสนใจคนที่จะได้เจอหรือคนที่จะเข้ามาในเดือนนี้ไหมสนใจค่ะบอกเลยนะสนใจเขาน่าสนใจทีเดียวแต่ว่าตัวเราเนี่ยยังยัง รู้สึกว่า สนุกกับชีวิตโสดแหละแล้วก็บางคนนะไม่ทุกคนหรอกบางคนนะคะ ยังยึดติดกับคนเก่าๆหรือว่ายังรู้สึก จะบอกว่าไงดีอะ คือมันมันเหมือนยังยังไม่เปิดใจรับขนาดนั้นอะในบางคนนะไม่ทุกคนนะไอเวอร์ชันเนี้ย ยังยังไม่ยังไม่ได้เปิดใจรับคนคนนี้ขนาดนั้นนะคะต่อให้น่าสนใจแค่ไหนเนี่ยก็ ยังดีกว่าอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้การพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ค่ะมันเต็มไปด้วยอะไรรู้ไหม มันเต็มไปด้วยความพอใจของเราคำว่าพอใจในที่นี้ไม่ใช่ว่าพอใจในตัวเขานะแต่มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะพอใจยังไงกับคนเนี้ยพอใจจะทำยังไงกับคนนี้พอใจจะคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่คุยอย่างเงี้ยเอออยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่คุยนะคะแล้วก็เอ่อ อืม พี่หมอรู้สึกว่า ให้พูดตรงๆนะ ไอประเด็นที่ว่าเราต้องการความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆด้วยนะคะอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหตุเป็นเหตุผลหลักๆเลยอะ เพราะฉะนั้นการมองหาความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นใหม่กับใครอะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆอะสำหรับคุณคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการตัดสินใจที่ผิดพลาดมาหลายครั้งอ่ะอันนี้คนวันพุธนะหรือไม่ก็อ่า คนที่เข้ามาเนี่ยเราดูเขาผิดไปหลายคนเลยประมาณนี้ค่ะเราไม่อยากจะเป็นโหมดนั้นนั่นเองนะเราไม่อยากจะให้อะไรที่ตอนนี้เรารู้สึกว่าดีอ่าพอในอนาคตเนี่ยมันไม่ดีเราไม่อยากเจอ part นั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นความความ พัฒนาในเดือนนี้มันมีมันก็มีจังหวะเวลาดีๆหลายจังหวะที่พี่หมอเห็นนะแต่ก็มีช่วงเวลาที่ไม่ได้ smooth ก็เยอะเหมือนกันค่ะ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะใช้คำว่าขึ้นอยู่กับความต้องการและก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราเป็นหลัก เขาเนี่ยไม่ได้มีอิทธิพลกับเราหมายถึงว่าจะมาควบคุมบงการบังคับอะไรเราได้ค่ะแต่เป็นตัวเราเองเป็นฝ่ายเราเองนะเป็นฝ่ายของคนวันพุธเองที่จะตัดสินใจว่าจะทำยังไงวันนี้อยากคุยคุยอ่ะเขามาชวนกินข้าวอยากไปไปถ้าไม่ไปอ่าถ้าไม่อยากไปก็คือไม่ไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยด้วยเหตุผลตามที่บอกไปแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่า part ของคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์มีเกณฑ์ได้เจอคนน่าสนใจแหละแต่ไปแต่มันเป็นการทำความรู้จักหรือว่าพูดคุยกันไปแบบช้าๆไม่ได้รีบร้อนแล้วก็เราจะคิดเยอะขึ้นนะคะบวกกับในช่วงนี้บางในช่วงเดือนนี้นะคะบางจังหวะบางเวลาเนี่ยคนวันพุธเองก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละนะไม่ค่อยมีเวลาถ้ามีเนี่ยก็เอาเวลาให้ครอบครัวตัวเองหรือไม่ก็ เอาไปสนใจเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซะเยอะนะเดือนนี้มันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าเป็นเดือนที่รับรู้การเข้ามาของใครบางคนรับรู้ถึงการมีอยู่ของใครบางคนที่น่าสนใจแต่อยู่ที่ตัวเราค่ะอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยว่าเราจะเอายังไงเราจะพัฒนากับคนนี้ไหมเราต้องการเข้าไหมหรือว่าเราไม่ต้องการเน้นเน้นความพึงพอใจของตัวเองเป็นหลักนะคะอันนี้คือคนโสดนะ ต่อมาค่ะคนมีคู่นะ คนวันพุธที่มีคู่แล้วเป็นยังไงบ้าง เดือนพฤศจิกานะ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ หวานชื่นไหม หรือว่ามีเกณฑ์อะไรต้องระวังหรือเปล่า ไพ่อยากเตือนอะไรหรือว่าไพ่อยากบอกเล่าอะไรบ้างนะคะ ขอไพ่ให้คนวันพุธ ที่มีคู่แล้วหน่อยค่ะ นั่นเด็กดาบ สามถ้วย แปด เหรียญ ไฮโรแฟนต์ สี่เหรียญ ถ้าเหรียญขึ้นเยอะขนาดนี้มันมีคำหนึ่งที่พี่หมอชอบในไพ่เหรียญในเรื่องความสัมพันธ์นะ คือคำว่ามั่นคง คือคำว่ามั่นคงอะนะ ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรพอขึ้นเนี่ยสี่เหรียญเอ่ย แปดเหรียญเอ่ยเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราสามารถมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ได้ มันเป็นความสัมพันธ์อ่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ มั่นคงประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง นะ แต่เราก็ต้องดูไพ่ใบอื่นประกอบด้วยนะคะ ซึ่งพี่หมอก็ยังเปิดไม่หมด อ่ะไฮโรแฟนก็มานะ เป็นความมั่นคงที่แบบไหนล่ะนี่อ่ะเนี่ยมีอันนี้อีก คู่นี้ขาดความหวานมากๆเลยอ่ะ อืม เด็กไม้ อ่ะโอเค มีสองใบนี้มาช่วยนะ เด็กไม้อัศวินไม้หนึ่งดาบโอเคค่ะ เดือนนี้ให้ระวังอันดับแรกคือ อ่าความอยากเอาชนะค้าคานกันและกันนะ คำพูดนะไพ่ดาบเนี่ยต้องเตือนเรื่องคำพูดก่อนเลยคำพูดนะคะ ให้ระมัดระวังบางครั้งการสื่อสารเนี่ย เราไม่ได้คิดที่จะสื่อสารอะไรแบบนั้นออกไป แต่ว่าคนฟังเนี่ย ฟังแล้วมันรู้สึกแย่ หรือถ้าเป็นเป็นทางฝั่งเขาก็ได้นะคะ ที่เขาพูดอะไรออกมาเนี่ย เขาไม่ได้คิดที่จะพูดให้เราเนี่ยเสียใจ แต่ว่า วิธีอุปนิสัยหรือวิธีของเขาเนี่ยมันอาจจะ ไม่มันเขาเรียกว่าไงอะเราไม่ชอบอะเออคำพวกไพ่ดาบเนี่ยมักจะมีคำพูดที่ เอาแบบซอฟต์ๆหน่อยก็ขี้แซะ ชอบเหน็บนะหรือพูดไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูดหยาบ เอ่อปากเสียนะ <laughs> พูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไล่ไล่ไล่ไปเป็น step นะคะไปจนกระทั่งถึงคนที่พูดจาแบบกระโชกโฮกฮากนะพูดห้วนๆนะไม่มีหางเสียงคือเป็นคนที่บุคลิกแบบคำพูดหรืออะไรเนี่ยมักจะแบบ ทำให้เขาดูแบบ ดูแย่ <laughs> ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่แย่ก็ได้นะคะแต่ว่าคำพูดของเขาเนี่ยมักจะทำร้ายตัวเขาเองนะไพ่ดาบส่วนใหญ่เลยพี่หมอจะเจอปัญหาหลักๆเลยคือเรื่องการแสดงออกด้วยคำพูดเรื่องการสื่อสารเหมือนเขาเป็นคนที่สื่อสารไม่ค่อยเก่งนะคะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือต้องระวังเรื่องคำพูดนะ มันจะเป็นปัญหา และจะบอกว่ามันเริ่มมาจากปัญหาเล็กๆ ถ้าจะเป็นนะ ถ้าจะเป็นปัญหา ถ้าจะมีปัญหาในเดือนนี้ มันจะเริ่มมาจาก เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องที่มันแบบ ไม่ควรจะเป็นประเด็นนะคะ แต่ว่า เออ เราก็สามารถจะหยิบมันมาทะเลาะกันได้ แต่ก็ข้อดีนะ ก็คือ พี่หมอไม่เห็นการที่คุณจะทะเลาะกันแบบลุกลามบานปลายใหญ่โตขนาดนั้น ไม่มี เพียงแต่ว่า ถ้าถามว่ามันมันเกิดการทะเลาะกันขึ้นมา พี่หมอมองว่าคนวันพุธเนี่ยนะ ไม่ตัวคุณก็คู่ของคุณเนี่ยแหละ ใช้วิธีที่จะแบบเบี่ยงเบนความสนใจไปที่เรื่องอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีข้อดีนะ คือเราจะไม่ทะเลาะกันต่อนะ แล้วก็เรื่องมันก็จะไม่ลุกลามบานปลายอย่างที่พี่หมอพูดใช่ไหม แต่ข้อเสียคือปัญหามันจะยังคงอยู่ ข้อเสียของมันเลยอ่ะ ก็คือปัญหามันจะยังคงอยู่ มันไม่ได้ถูกแก้ไขจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่าย เราเป็นฝ่ายถูกปัญหาเรื่องนี้เนาะ หมายถึงว่าเขาเป็นคนสร้างปัญหาแล้วเราอยู่ในปัญหานั้นโดยที่เราไม่ได้สร้าง แล้วเขาไม่แก้อ่ะเราไม่ได้เคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความคาใจ มันก็จะมีความสงสัย มันก็จะมีความแบบ ไม่แน่ใจในสิ่งนั้น ในสิ่งนั้นก็คือในปัญหานั้นไม่ใช่ในตัวเขานะคะ ในปัญหานั้นว่ามันจะยังไง เออ มันจะอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายทำนะ คู่ของเราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไม่มั่นคงแทนนะคะ แต่ก็อย่างที่พูดค่ะ ว่าเดือนนี้มันมีคำว่ามั่นคงเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันไม่ถึงกับเลื่อยขาเตียงหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนขนาดนั้นนะ มองว่า มันมีปัญหาเล็กๆแล้วกันเนาะในความรู้สึกของพี่หมอที่พี่หมอเห็นเข้ามาในช่วงเดือนนี้ ให้คุณสองคนเนี่ยเหมือนเหมือนมา challenge อ่าเหมือนมา challenge คนสองคนนะ ว่าจะรับมือหรือว่าแก้ไขปัญหานี้ยังไง ซึ่งสิ่งที่พี่หมอมองมองอยู่ตรงเนี้ยก็มองว่าคนสองคนเนี่ยแก้ไขปัญหาได้ค่อนข้างดีแหละ ก็เน้นไปที่อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ความใจเย็นอ่ะความใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์อะไรก็ว่ากันไป แต่มองว่าคงไม่ได้เคลียร์หรอก ยังไม่เห็นไปที่เรื่องอื่นอ่ะเอาเรื่องอื่นมามาคุยกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเขาเรียกว่าใจมันเย็นขึ้น ให้มันสบายใจขึ้น ก็ค่อยค่อยมาว่ากันทีหลัง ถ้ามันจะได้เคลียร์ นู่นเลยปลายเดือนเผลอๆก็เดือนหน้าไปเลยนะคะ ที่เห็นนะ แล้วก็ อาจจะไม่ได้เคลียร์ด้วยยังได้ แต่ว่าใช้วิธีเขาเรียกว่า ตัดปัญหาด้วยการไม่ไปคิดถึงมันอ่ะ อืม ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในหลายๆคนนะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้พี่หมอมองว่าหนึ่งเรามัดระวังเรื่องคำพูดนะคะ หรือว่าการทำการทะเลาะกันจากเรื่องเล็กๆนะ ปัญหาเล็กๆที่จะเข้ามานะคะ ไพ่เขาแนะนำว่าให้คุณเนี่ยจับมือกันไว้ค่ะ สม่ำเสมอในความสัมพันธ์นะ แล้วก็อ๋อคำว่าสม่ำเสมอเนี่ย มันเข้ามาเพราะว่าเดือนนี้มันขาดความหวาน คู่เนี้ยพี่หมอมองว่าเป็นคู่แต่งงานแล้วด้วยนะที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าเนี่ยหลายๆคู่เนี่ยมีโอกาสเป็นคู่แต่งงานแล้วหรือไม่ก็เป็นคู่ที่คบกันมานานแล้วโดยส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่ที่นั่งฟังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับ เราอาจจะละเลยนะละเลยความรู้สึกนะหรือว่าละเลย เอ่อ ในแง่ของการกระทำก็ได้ค่ะไม่ค่อยได้เติมความหวานให้กันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไพ่เขาบอกว่าเมื่อแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณเป็นยังไงคุณพยายามเป็นอย่างนั้นให้ได้ตลอดมันจะช่วยให้ความสัมพันธ์เนี่ยหวือหวาหรือว่าตื่นเต้นขึ้นมาใหม่ได้นะคะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยพี่หมอมองว่า เหมือนเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นกันซะเยอะเลยอะทั้งคู่เลยเผลอๆไอ้เรื่องที่โฟกัสเนี่ยก็เอามามาเป็นปัญหาได้เช่นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรเรื่องอนาคต เรื่องการสร้างครอบครัวต่างๆนานานั่นแหละค่ะ แต่เราเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่าไม่รักกันไงมันไม่ใช่แบบนั้นไงมันก็ยังรักกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันขาด ขาดการสื่อสารที่ดีขาดความ หวือหวาขาดความโรแมนติกขาดขาดความตื่นเต้นในความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกประมาณปลายเดือนเนี่ยมีเกณฑ์และมีโอกาสในการได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะแล้วก็มองว่าทริปนี้เป็นทริปที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมา ตื่นเต้นได้นะช่วงทริปนั้นนะเป็นทริปที่แบบ ค่อนข้างจะสนุกนะสนุกในความเขาเรียกว่าสนุกสนานนะคนทั้งคู่แหละมันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีนะคะอันนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรใครที่กำลังลุ้นๆนะเรื่องการตั้งครรภ์นะคะเดือนนี้ก็มีโอกาสนะจะบอกให้เออเดือนนี้มีโอกาสแล้วก็ ใครอ่ะถ้าเกิดว่าคู่ไหนนะยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะเดือนนี้จะมีการหยิบเรื่องการแต่งงานมาคุยกันนะมีนะคะแล้วก็ ผู้ใหญ่จะมีอิทธิพลสำคัญเหมือนกันนะคะในช่วงเดือนนี้มองว่าผู้ใหญ่เนี่ยแหละมีส่วนที่ทำให้ ความสัมพันธ์ของเราถ้าช่วงไหนจังหวะไหนมันไม่ค่อยดีอ่ะเขาจะช่วยช่วยชี้ให้เราเห็นว่าเราต้องทำยังไงเราต้องแก้ยังไงหรือว่าเราควรจะทำยังไงเหมือนมาในลักษณะของการให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาอะไรประมาณนี้นะคะโดยรวมอ่ะสำหรับพี่หมอเนี่ยถือว่าดีชอบตรงคำว่ามั่นคงเนี่ยแหละเพราะอย่างที่บอกแหละถ้าเรามีคำนี้ค่ะมันจะทำให้ อย่างน้อยๆเลยอ่ะเวลาเรามีปัญหากันอ่ะเราเราจะไม่นึกจะตัดจากกันง่ายๆขนาดนั้นเราจะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแก้ปัญหาด้วยแบบ เขาเรียกว่าอะไรแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่มันแบบไม่ค่อยดีอ่ะไม่ใช่เลยไพ่ตรงหน้านี่ค่อนข้างโอเคนะคะแต่ข้อเสียก็มีนะข้อเสียก็คือการเก็บอารมณ์อ่าเขาเรียกว่าเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกการไม่พูดการไม่เคลียร์ในบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเป็นปัญหาซุกซ่อนอยู่แนะนำว่าให้คุยกันค่ะให้สื่อสารกันแต่ว่าให้สื่อสารกันดีๆพยายามใช้คำพูดดีๆใจเย็นๆนะคะก็จะช่วยได้นะ อันนี้ก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ของคนวันพุธนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ที่มีคู่แล้วนะคนวันพุธที่มีคู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูสุขภาพคนวันพุธกันนะคะ สุขภาพในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของคนวันพุธ ควีนดาบ ชาริออต ท้องอืด ท้องเฟ้อ โรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะ จะเป็นเยอะนิดนึงในเดือนนี้นะคะ หกดาบ หนึ่งถ้วย โอ้ย ฟันน่ะ นะ ฟันอีกแล้วนะคะ ฟัน รากฟัน นะ กระดูกก็ได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ บาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบนะคะ ระมัดระวัง อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนพฤศจิกา เป็นปัญหาสุขภาพของคนวันพุธ ถ้าถามพี่หมอว่าร้ายแรงหรือเปล่า คือ ใช้คำว่ามันค่อนข้าง รุนแรงเฉพาะเวลาที่เป็น แต่ว่า ไม่ได้เป็นนานก็ทานยาก็หายอะไรอย่างเงี้ยนะ ทานยาก็ดีขึ้น พักผ่อนก็ดีขึ้น ไปหาคุณหมอ <laughs> ก็ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ โดยรวมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี บางคนถ้าเกิดว่าเดือนนี้เรามีเรื่องให้คิดใช้สมองเยอะ ก็จะมีในเรื่องของความเครียดสะสมได้ด้วย แล้วไอ้ความเครียดเนี่ยนะ มัน มัน มันสามารถเกิดไอ้พวกเกี่ยวกับอาการปวดเมื่อยตามลำ เขาเรียกว่าอะไร ช่วงท้ายทอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะ ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันมันทำงานแบบไหนนะ ในร่าง ในร่างกายเรา แต่ว่าเมื่อก่อนอะ สมัยที่พี่หมอเรียนอะ อ่ะ ไมเกรน อีกหนึ่งโรคเกือบลืมนะ นั่นแหละค่ะ ก็มัน มัน มันเหมือนเราคิดใช่ไหม สมองเราเนี่ยมันใช้เยอะจนมันแบบ ไปส่งผลกับ อ่ะ พวกกล้ามเนื้อต่างๆ ส่วนต่างๆ ที่มันเชื่อมโยงกันนะ พี่หมอไม่ใช่ ไม่ใช่หมอรักษาคนเนาะ เป็นนักพยากรณ์ อ่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าหมอดูนะคะ มันไม่สามารถจะ เขาเรียกว่าอธิบายโรคภัยได้แบบละเอียดละออขนาดนั้น แต่ว่าเอาตามหน้าไพ่ก็มองว่าเราจะรู้สึกมีอาการเหล่านั้นเกิดขึ้นนะคะ แค่นั้นเอง ส่วนสาเหตุ ไม่ควรหาด้วยตัวเองหรอก หาหมอ <laughs> หาคุณหมอเฉพาะทางดีกว่า จะช่วยได้ คือถ้าสมมุติว่า ไปหวยออกที่เอ่อ อาการกล้ามเนื้ออักเสบแล้วกันนะเวลามันเป็นมันจะเจ็บปวดมากๆเวลาที่มันกำเริบขึ้นมาในเดือนนี้ มันจะเป็นหนักแต่ถ้าเราหาหมอปุ๊บมันก็จะดีขึ้นนะคะมันก็ทุเลาลงแหละนะคะเอาเป็นว่าอยากให้ปรึกษาคุณหมอรักษาให้หายดีกว่าการรักษาด้วยตัวเองหรือว่าปล่อยให้มันหายเองแล้วกันเนาะในเดือนนี้มันดูรบกวนชีวิต มันดูรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะคะฟันก็เหมือนกันรากฟันเนี่ยเป็นแน่ๆเราพี่หมอมองว่าต้องต้องหายังไงก็ต้องหา ต้องไปรักษานะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ สุขภาพความรักความสัมพันธ์ทั้ง part ของคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะที่เกิดวันพุธนะในช่วงเดือนพฤศจิกก็เหมือนเดิมเลยนะก่อนจะปิดคลิปฝากคลิปใหม่ๆในเดือนพฤศจิพฤศจิขอพูดไว้ก่อนว่าพี่หมออาจจะนะคะใช้คำว่าอาจจะไม่ได้ทำดวงวันแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาสองเดือนนี้อาจจะไม่ได้ทำนะคะอาจจะได้กลับมาเห็นกันอีกทีนึงก็เดือนมกราหรืออาจจะไม่ได้ทำอีกเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันมีคลิปใหม่ๆมารอเยอะมากค่ะแล้วก็พฤศจิเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนช่วงกลางเดือนไปจะเริ่มทยอยลงคลิปเกี่ยวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอดีมันมีหัวข้อที่พี่หมอคิดได้นะคะแล้วรู้สึกว่าเออน่าสนใจจะหยิบมาทำเนี่ยกำลังจะไล่ทำเนี่ยแหละค่ะก็ คิดว่าเหมาะกับการฟังในช่วงปลายปีมากกว่าการมานั่งฟังดวงวันเนาะเพราะว่าเราทำสิบสองราศีจริงๆมันก็มีคนนิยมฟังมากกว่าด้วยก็อาจจะนะอาจจะแต่ถ้าเวลาพอนะคะจะทำให้เพราะว่าคนชอบคนที่ชอบฟังเฉพาะวันก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ ก็ฝากคลิปเหล่านี้แหละค่ะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกไล่ไปไม่อยากให้พลาดเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยดวงส่วนตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะบ่งบอกนะว่าคนคนจะมาดูกันช่วงนี้เยอะช่วงปลายปีต้นปีนะคะสองช่วงคนจะมาดูเยอะมากก็ ก็เลยรู้สึกว่าการทำคลิปที่เกี่ยวกับปีใหม่มันจะ น่าจะมีคนสนใจเยอะหรือว่าคนอยากฟังเยอะกว่าไอ้คลิปทั่วๆไปอะไรประมาณนี้นะคะส่วน Pick a Deck pickacard ยังทำแซมๆไว้ไม่หายไปไหนแน่นอนแต่หัวข้อเนี่ยก็อาจจะไปอิงปีหกแปดเหมือนกันนะเออจะไปอิงช่วงนั้นเยอะหน่อยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนให้ติดตามกันก็เหมือนเดิมค่ะถ้าเกิดว่าพี่หมอพูดอะไรไปหรือว่าทำอะไรแล้วรู้สึกขุ่นเคืองใจนะคะรู้สึกว่าเออมันไม่น่าฟังมันนู่นมันนี่มันนั่นแล้วแต่เหตุผลแต่ละคนก็ต้องขออภัยนะยังไงก็ต้องพูดเหมือนเดิมนะคะว่าการทำคลิปทุกคลิปในช่องไม่ได้มีเจตนาคือเรามาทำอ่ะเราก็ต้องอยากให้คนรักเราเนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้อยากให้ใครรู้สึกไม่พอใจรู้สึกโกรธรู้สึกเคืองรู้สึกขุ่นอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเอ็นดูกันน่ะแนะนำกันได้ติกันได้ได้เลยเพราะพี่หมอเจอหลายคอมเมนต์นะ ที่เขาแบบอันเนี้ยอันเนี้ยเยอะไปอันนั้นเยอะไปอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนอ่านน่ะรู้ไหมว่าคิดอะไร เขาต้องฟังเราจนจบนะ นั่นแปลว่าเขาให้โอกาสเราในการที่เขามาคอมเมนต์นะ พี่หมอชอบนะ ไม่รู้คนอื่นคิดยังไง แต่พี่หมออาจจะประหลาดนิดนึงนะ มองว่า เขาเขาอาจจะใช้ภาษาในบางคอมเมนต์นะคะ ไม่ได้ทุกคอมเมนต์หรอก บางคอมเมนต์เขาอาจจะใช้ภาษาห้วนๆ ก็เราไม่รู้จักกันเนาะเขาอาจจะใช้ภาษาที่เขาถนัด หรือว่าหรืออีกอย่างหนึ่งคือมันคือภาษาเขียนอะมันอาจจะดู เหมือนเหมือนไม่ได้หวังดี แต่จริงๆ ถ้าเราคิดกันดีๆอะการที่คนคนนึงจะมานั่งคอมเมนต์เรา เขาต้องฟังคลิปเราจนจบนะคะ ถูกปะเขาถึงสามารถจะคอมเมนต์คอมเมนต์เราได้แบบเออละเอียดละออขนาดนั้นนะนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ จะพยายามเก็บทุกเม็ดเลย เอามาพัฒนาตัวเอง ถ้ามันยังไม่ดีให้มันดีขึ้นไปอีก ถ้าใครมองว่าดีแล้ว ก็ให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วกันค่ะ ไม่มีอะไรจะฝากแล้วฝากเยอะมากนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแล้วกันนะ ผู้ติดตามใหม่เก่าลูกดวงลูกเพจทุกท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ